เอาเลยแม่ สุดยอดเลยค่ะ
ผู้ใดมาก็มาเด้อครับพี่น้อง แกงส้มแมวสวนผึ้ง
ของแท้ ของแท้
ราชบุรี
สวยงาม
สวยบ่พี่ไก่ สุดยอดไหมจ๊ะ
ตาดีแท้
<laughs> ของแท้จ้ะ นี่ครับพี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ดโลดพี่น้อง
หวานกรอบครับ เป็นหมู่เลยครับ
มีแต่ดอกกำลังพอกิน งามค่ะ
ส่วนแบ่ง ส่วนแบ่ง
สุดยอด สุดยอด ไป เอาไปร่วมกันเบิ่งดิ
ไปครับ โอ้ ไงเลยพี่น้อง
เดี๋ยว ขอทาค่ะ
เอา เบิ่งค่ะพี่น้อง สองดอก ของแท้ หวานกรอบเลยค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกนี่พี่น้อง โอ้ ขอโชว์หน่อยค่ะแม่ ป๊าด สุดยอดค่ะ เบิ่งค่ะ งามค่ะพี่น้อง ใช่ค่ะ โอ้ หมู่นี่ไหม พี่ไก่ค่ะ สวยมาก มาหลายคนค่ะ ดอกสวยมาก สิได้เต้นเพลงหมูเด้งอีหลีแล้วค่ะพี่น้อง
งามอยู่
แก้บน แก้บน
หายากครับ
สวยมาก อ๋อ โอ้ ดอกใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
ดอกนี้ของฉันนะ
คันสิว่าขึ้นขาหนูก็เกินไปเนาะค่ะ
จองแล้วดอกนี้
วางลงพื้นเลยค่ะแม่ โอ้ย สวยๆ ค่ะ
งามๆ เลยค่ะ
โอ้ สวยจ้า
ขาเป็นตายาวหมูหน่อย
พอได้ พอได้ โอ้ สวย
ป๊าด
สุดยอด โชว์สวยๆ นะแม่
ทางนี้ก็มีค่ะ
มันดอกทางนี้ครับพี่น้อง สวยงาม
ครับ เลิศมากค่ะ
อ๋อ เนี่ย อย่างนี้เด้อ อย่าขาหักกันมาเด้อ โคตรสวย
สุดยอดค่ะ
ยอด ยิบ
งามเลย
โอ้ พี่ใจขา สวยมาก อะไรก่อน ดอกสวยมาก สิได้เต้นเพลงหมูเด้งดีนะครับพี่น้อง
งามอยู่เลย
แก้บน แก้บน
หายากครับ
ป๊าด
สวยมาก